วิกฤตบัตรทองอีก 3 ปี ระบบสาธารณสุขจะพัง โรงพยาบาลรัฐกว่า 200 แห่งติดลบ รักษาฟรีอาจไม่มีอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับระบบสาธารณสุขไทย แล้วทางออกของเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไร News Digest วันนี้สรุปให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่หลายคนไปโรงพยาบาลรัฐก็ยังรู้สึกอุ่นใจกันใช่ไหมคะ เพราะว่ามีรักษาฟรีด้วยบัตรทองทำให้เราเนี่ยไม่ต้องควักเงินจากกระเป๋าออกไปจ่ายเองตอนป่วย แต่ว่าตอนนี้ค่ะบุคลากรในระบบสาธารณสุขเนี่ยก็เริ่มจะส่งสัญญาณแล้วว่าตอนนี้ข้างในระบบกำลังพังลงอย่างช้าๆ และถ้าหากว่าเราไม่รีบแก้อีกไม่เกิน 3 ปีข้างหน้าค่ะ เราอาจจะไม่มีระบบนี้ให้ใช้กันอีกเลย พี่นะคะได้คุยเรื่องนี้ค่ะกับคุณหมอวีรพันธ์สุวรรณนามัยสมาชิกวุฒิสภานะคะ ถึงเรื่องนี้คุณหมอวีรพันธ์เนี่ยก็ฉายภาพให้ฟังนะคะว่า
ครับตั้งแต่ ที่จบมาก็รู้สึกได้แล้วว่ามีปัญหา
สถานการณ์ระบบสาธารณสุขในโรงพยาบาลรัฐของไทยเนี่ย
นะครับแต่ปัญหามันไม่ค่อยได้ถูกแก้ไขเนาะมันก็สะสมมาเรื่อยๆจน
กำลังเผชิญกับปัญหารุมเร้าทั้งบุคลากรไม่เพียงพอไปจนถึงปัญหาทางการเงิน
มันเหมือนปีแตกช่วงนี้ นะปัญหาหลายๆอย่างมันเทประดังเข้ามาทั้งเรื่องของ
จนตอนนี้เรียกได้ว่าถึงจุดที่
ทำร้ายหมอได้ยินไหมแต่ก่อนหน้านั้นก็มีการทำร้ายหมอ
ฝีกำลังจะแตกค่ะ ซึ่งในงานเสวนาทิศทางการดำเนินงานระบบบัตรทองในปัจจุบันและอนาคตนะคะ ได้มีการเปิดเผยตัวเลขข้อมูลล่าสุดจากเดือนเมษายน 2568 เนี่ยแหละค่ะว่าโรงพยาบาลรัฐกว่า 218 แห่งจากทั้งหมด 900 แห่งที่มีเงินบำรุงติดลบอย่างสิ้นเชิง หรือก็หมายความว่าถ้าหากว่าเอาเงินไปชำระหนี้ทั้งหมดก็จะไม่เหลือเงินสดไว้ในระบบเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีโรงพยาบาลกว่า 91 แห่งที่แม้ว่ายังมีเงินบำรุงหลงเหลืออยู่ แต่ว่ามีไม่ถึง 5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับใกล้หมด และก็ไม่สามารถรับมือกับวิกฤตใดๆได้เลย ถ้าหากว่าเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
ตอนก่อนโควิดเนี่ย เรามีเงินที่คอยจัดสรรอยู่ในกองทุนหลังรู้สึกหลังโควิดประมาณ 80,000 ล้านบาท ทีนี้พอผ่านระยะเวลามา2ปีใช่ไหมฮะเราผ่านโควิดมาสัก2ปีเนี่ยไอ้เงินตรงเนี้ยมัน negative balance อ่ะ มันเหมือนมันหายไปปีละ 20,000 ล้าน จนปัจจุบันเนี่ยมันเหลืออยู่ 40,000 ล้านใช่ไหมครับเพราะนั้น 40,000 ล้านถ้ามันยังไม่ทำอะไรและสถานการณ์ยังคงดูเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเห็นหน้าเห็นหลังเลยว่าแย่แน่เลย
ซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลรัฐจำนวนมากจะต้องแบกรับภาระต้นทุนที่ไม่เคยได้รับการชดเชยอย่างเป็นธรรม ก็คือสิทธิประโยชน์บัตรทองค่ะ โดยผลการศึกษาต้นทุนของผู้ป่วยโดยทีมวิจัยที่เก็บข้อมูลจากโรงพยาบาลทั่วประเทศมานานกว่า 5 ปีนะคะ ก็พบว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อผู้ป่วยใน 1 รายเนี่ยอยู่ที่ 13,000 บาท ซึ่งถือว่าเนี่ยคือถูกที่สุดแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลเอกชน หรือแม้กระทั่งโรงเรียนแพทย์ แต่ว่าสิ่งที่โรงพยาบาลรัฐได้รับจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.กลับอยู่ที่เพียงแค่ 8,350 บาทเท่านั้น และในปีงบประมาณ 2568 มีข้อเสนอให้ลดเหลือเพียง 7,100 บาทค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่า นโยบายที่ประชาชนประเทศไหนมีสิทธิ์ในการรักษาฟรีเนี่ยอันนี้เป็นนโยบายที่ดีนะต้องยอมรับก่อนว่าดีเพราะว่ามันเข้าถึงในการสิทธิขั้นพื้นฐานสวัสดิการขั้นพื้นฐานของคนถูกไหมครับทีนี้สมัยก่อนเลยเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยโครงการ30 บาท30 บาทรักษาทุกโรคก็ดูพอไปได้นะแต่พอทีเนี้ยเราไม่เก็บเลย30 บาท พอไม่เก็บเลย30 บาทเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดการใช้บริการที่อาจจะมีความไม่จำเป็นเพิ่มขึ้นการไปโรงพยาบาลเพื่อเบิกยามาเก็บอย่างมีการทุจริตยาอะไรตามๆมาอย่างที่เราเห็นเนี่ย เยอะแยะตอนแรกเราเก็บ30 บาทปีนึงเนี่ยมีวิสิตของคนเนี่ยประมาณ700 ล้านครั้งนะ OPD คูณ30 ล้านเข้าไปไอ้คูณ30 บาทเข้าไปเนี่ยตกประมาณ 5,000 ล้านนะครับ ตัวเลขที่หายไปเลยเนี่ยพอเราไม่เก็บเลยเนี่ยกลายหายไป 5,000 ล้านเลยนะเพราะฉะนั้น30 บาทของเราที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขน้อยนะครับถ้าเราเก็บ
ทีนี้เนี่ยก็กลับมาที่คำถามที่ว่าอีก 3 ปีระบบสาธารณสุขจะพังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าเราจะไม่มีโรงพยาบาลรัฐให้ใช้บริการกันอีกแล้ว คุณหมอวีรพันธ์นะคะก็ฉายภาพให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าคำว่าพังในที่นี้เนี่ย ก็คือว่าต่อไปการให้บริการของบุคลากรทางการแพทย์จะยากลำบากมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นคนไข้ที่ควรจะได้รับการเอ็กซเรย์2ครั้งก็อาจจะต้องลดเหลือเพียงแค่1ครั้งเท่ากับท้ายที่สุดแล้วคนที่รับผลกระทบไปเต็มๆก็คือประชาชนค่ะแล้วทางออกของเรื่องนี้ควรจะทำยังไงดีเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วนะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงจุดที่ฝีกำลังจะแตกโดยในงานเสวนาค่ะก็เห็นพ้องไปในทางเดียวกันนะคะว่าจะต้องมีแนวทางแก้ไขทั้งในระยะสั้นระยะกลางรวมไปถึงในระยะยาวค่ะทีนี้มาดูในระยะสั้นก่อนนะคะว่าจะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างในระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าโรงพยาบาลไหนขาดทุนก็ให้นำเงินเนี่ยไปสมทบโรงพยาบาลนั้นก่อนรวมไปถึงให้หยุดเพิ่มสิทธิประโยชน์แบบไม่ดูงบประมาณอย่างเช่นการออกโครงการทางการแพทย์ใหม่ๆส่วนในระยะกลางนะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือให้มีการปรับเงินให้เหมาะสมด้วยการคำนวณตามความเป็นจริงและก็ให้ใช้บุคลากรอย่างเหมาะสมค่ะส่วนในระยะยาวสิ่งที่ต้องทำก็คือการแก้ไขและทบทวนกฎหมายอย่างเช่นบัตรทองเป็นต้น และสุดท้ายก็คือการเพิ่มโมเดลการรักษาแบบโคเพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงพยาบาลรัฐและเอกชนค่ะ
ผมว่าหาตรงกลางก็ได้นะได้กำไรบางส่วนไม่ใช่ได้กำไรจากประชาชนนะครับแต่ได้กำไรจากกองทุนบางส่วนเนี่ยอาจจะมีการเก็บเพิ่มได้ไหมจากกองทุนจ่ายเข้ามาแต่ว่าไม่คิดประชาชนในตระกูลพวกพรีเมียมทั้งหลายอ่ะอย่างเราไปโรงพยาบาลเนี้ยบางทีเราพอมีกำลังจ่ายเราอาจจะไม่ได้อยากได้ของฟรีก็ได้เราอาจจะได้ตรงนี้ก็ได้แต่เราไม่ได้อยากจ่ายแพงสุดเนี่ยผมว่าอันนี้เป็น option หนึ่งนะที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยอาจจะหาทางทำได้
ท้ายที่สุดนี้เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าจะมีแนวทางแก้ไขมีทางออกให้กับเรื่องนี้อย่างไรหรือท้ายที่สุดแล้วอีก3ปีข้างหน้าระบบสาธารณสุขจะพังจริงๆ